สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่าเก้าเก้าแปดเหมือนเดิมเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องกันมาเลยเก็บอาสมุดอีสีหยิบนะครับผมนะก็ทุนหนึ่งหมื่นเนาะครับเนาะมาขอล่าโบนัสที่เบ็ดสี่ร้อยละกันนะครับ ยำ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 มา หนึ่งพันรอบเนี้ย ไปครับ เอาอันดับแรกก็สวัสดีงามคำอีกรอบนะครับผมนะกลับมาอีกแล้วนะครับผมนะเอา มาเบิดมือละมือเดียว <laughs> เมื่อปี ไปกันเรื่อยๆครับผมล่าโบนัสไปนะครับผมนะ ก็จะเป็นเกมสไตล์ combo นะครับผมนะไม่มีตัวคูณนะครับผมนะเรียบร้อยอุ้ยบ่แตกครับพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนแต่บ่ได้ใส่เนาะครับเนาะ ไปแล้วครับผมมาข้าวเดียวนะครับผมนะไปสี่พันแล้วครับผมเสียไปสี่พันแล้วครับผม มาอย่างไวนะครับผมนะไปอย่างไวนะครับทุนผมเรียบร้อย เครื่องทางแหละครับผมตอนนี้ที่เบิดดากแล้วครับผมโอ้ยยังวะ ไก่เบิดดากแล้วนี่แมวมาหวดวายเออไปหนึ่งเทนะครับผมเออเออไป เรื่อยๆครับผม เอากันไปนะครับผมนะ <laughs> โอ้ยสิเบิดดากแล้วครับพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนดอกนี้อึ๊บอุ้ยบ่ได้ใส่ครับผม มันเปลี่ยนอยู่นะแต่มันบ่เข่าพี่น้องเอ้ย โอ้ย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 เหลือสองพันเจ็ดแล้วครับผมเขาเหนียว มาไว้เอ้าเข่าสัญลักษณ์แผงดอกนี้ก็เต็มเขียกกระเปิมสวยพี่สวยเอ้าคืนมาแล้วครับผม นะทุนหนึ่งหมื่นจะเข้าโบนัสรอบบอลูเพ่นะครับผมนะ เงากันไปแล้วครับเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดเลยนะครับผมนะ แล้วก็เปลี่ยนไปก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันต้องเอามาแล้วก็เต็มเขียกกระเพิ่มสวยพี่สวย มีต่อปะ คิวหนึ่งไม่มานะครับผมนะ ก็ยังทำการดูเชิงอยู่นะครับผมนะผ่านมาสองนาทีแล้วนะครับผมนะก็ดูเชิงนะครับ เอาแล้วกันตอนนี้ก็ เอ็มเขียกกระเพิ่มสวย เปลี่ยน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 ดอกนี้มาเลยครับพี่ดอกเอ้ยดอกนี้ก็เต็มเขียกกระเพิ่มมีต่อครับผมต่อด้วยตัวเคดอกนี้ก็เออไปหนึ่งทีนะครับผมนะ เปลี่ยนอีกดอกนี้โอ้ยไม่ก็เต็มเขียกกระผมมีต่อปะมีก็บอกเออไปหนึ่งทีนะครับผมนะ เอา ก็ยังบ่ไปใส่มาใส่นะผมไม่มีขึ้นมีลงนะครับผมนะขึ้นไวลงไวเนาะครับเนาะกับเบ็ดสี่ร้อยนะครับบัตรเล็กบัตรเล็กก็เออไปหนึ่งทีนะครับมีต่อบอจังหวะนี้นะครับ ต่อบออืม เปลี่ยนอีกแล้วนะครับโอ้ยบ่ได้ใส่ครับผม มันเข่าตัวไอ้บางทีก็เต็มเขียงกับเปิมสองหมื่นหรือสองพันเนี่ยโอ้สองพันนะครับ <laughs> มาแล้วมาแล้วก็เต็มเขียงกับเปิมมีบ่มีอีกแล้วก็เต็มเขียงกับเปิมมีต่อบ่มีต่อบ่ มีต่อไม่เอ่ยจังหวะนี้มีต่อนะครับบอกเลยก็เต็มเขียงกับเปิมมีต่อบ่มีต่ออีกแล้วนี่ก็เต็มเขียงกับเปิม <laughs> เอาไม่ก็เต็มเขียงกับเปิมโอ้ยหมื่นหาครับผมบางนี่ไม่ก็เต็มเขียงกับเปิมไม่อีกแล้วนี่ก็เต็มเขียง <laughs> เออดังบางไงแตกแล้วครับพี่น้องเอ้ยรางวัลระดับเมกะไปหนึ่งทีนะครับผมนะ โอ้กำไรเป็นหมื่นแล้วครับผม ไว้ ขอให้มันคอมโบแบบว่าหันจักสุดเถอะนะนะครับผมนะ มาแล้วไว้แตกครับพี่น้องเอ้ยไว้แตกนะครับผมนะ เอาตามด้วยตัว A อีกหนึ่งทีมาแล้วมาแล้วอือครับผม มาแล้วก็อือไปหนึ่งทีนะครับมาแล้วก็อือไปหนึ่งทีนะครับมาแล้วก็อือไปหนึ่งที <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ยขอไปทีนะครับผมนะ ทีมเชียงนู้นไหลน้ำลายติดคอเนาะครับเนาะ <laughs> โอ้ยเสียงคนหัวจะตื่นนอนก็เป็นแนวนี้แหละนะครับผมนะก็ต้องขออภัยทีเนาะครับเนาะ นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินนะครับผมนะช่วงนี้นะครับ <laughs> ว่าแต่นิ่งน้อยนิ่งบ่ได้นะครับผมนะไปเฝ้าพระอินทร์เนาะครับเนาะ ตอนนี้เขาก็มีกำไรเป็นหมื่นอยู่นะครับผมนะก็พอได้เลมเนาะครับเนาะ พอได้ตัวตัวเตียดๆนะครับผมนะ เปลี่ยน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 ให้เหนียเปลี่ยนให้เหนียเปลี่ยนโอ้ผมเปลี่ยนวะ เอาผ่านไปเกือบห้านาทีแล้วนะครับผมนะก็ยังไร้วี่แววของโบนัสเลยนะครับ อยู่ใส่เนาะโบนัสเบสสี่ร้อยข่อยนะครับผมนะ เอาให้จักบาทนี้ <laughs> ตอนนี้เขาก็เบิดไปประมาณเจ็ดสิบกว่ารอบแล้วนะครับผมนะก็ยังเอาเปลี่ยนรอบนี้เอาได้อยู่ครับพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีก เปลี่ยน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 อีกครับผมสวย เอาได้เลขสิบโอ้โหเปลี่ยนอีกเปลี่ยนอีกเปลี่ยนเปลี่ยน <laughs> โอ้ย ยังพอมีกำไรอยู่นะครับเนาะก็ยังบ่หลายนะครับผมนะก็ต้องทำการดูเชิงนะครับผมนะ ก็ยังดูเชิงกันอยู่เลยเนาะครับเนาะ <laughs> อือไปครับผม เอามาอีกก็เอ๋วเขียนครับผมสวยสวย เปลี่ยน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 โอ้ ไล่วีแววครับผมไล่วีแววนะครับผมนะ เฮ้ยโบนัสบลงเลยนะพี่น้องเอ้ย ปกติมันต้องมาแล้วนะครับผมนะแปลว่าโบนัสลงยากมากนะครับผม ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้ <laughs> จากสองหมื่นกว่านะครับผมนะปั่นไปปั่นมาเนาะครับเนาะก็เหลืออยู่หมื่นหาแล้วเด้อตอนนี้เนาะ อ เปลี่ยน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 เอาไว้แตกพี่น้องคิวหนึ่งคิวหนึ่ง คิวช่องหนึ่ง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 เอามาก็เต็มเขียนจะเปิดโอ้ยไว้แตกสามพี่น้องไว้แตกสามแถวจากสี่พี่แตกแท้แล้วนะโอ้ยโดนเลขสิบ เสียของเบ้อนะครับผมนะน่าจะเป็นสัญลักษณ์เพียงๆนะครับเนาะอุ้ยเสียของเบิดเลยนะครับผมนะ เปลี่ยนอีกดอกนี้เอาได้อยู่ครับผมก็เออไปหนึ่งเทนะครับ เปลี่ยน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 โอ้บ่เปลี่ยน <laughs> อู้เสียดายไว้แตกสามแถววังหันนี่พี่น้องเอ้ยทบสนิทเต็มเคียงเลยนะครับผมนะ เจอตัวเพียงๆเนี่ยก็บ่ได้เนาะครับเนาะอุ้ยเสียดายของเบิดนะครับผมนะ เออไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะ น่าจะเจอตัวเพียงๆวังหันนี่อุ้ย <laughs> เฮ้ยเสียดายหลายเนาะติ <laughs> เอา เปลี่ยนอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยโอ้ยเลขสิบอีกแล้ว ต่อปะ เฮ้ยโบนัสไม่มาเลยนะครับผมมาเฮ้ยบักอ่างแตกวายดอกนี้ก็เต็มเขียนกันเพิ่มบักอ่างแตกพี่น้องเอ้ยบักนี่บักอ่างแตกนะครับผมนะเปลี่ยนอีกแล้วหมายอีกดอกนี้ก็เต็มเขียนกันเพิ่มสวย พอเลยพี่น้องเอ้ยบังนี่พอเลยนะครับผมนะบ่เข้าแล้วก็บ่เอาแล้วนะครับผมนะเอารางวัลใหญ่แตกครับผม รางวัลระดับบิ๊กวินไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะพอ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 นะครับผมนะบ่เข้าก็บ่เอาครับผม <laughs> โอเคครับผมย่างหน่อยก็มีกำไรอยู่หมื่นสามนะครับผมนะก็เบียดเอาเองเนาะครับเนาะบ่ทันได้เข้าโบนัสนะครับผมนะเดี๋ยวค่อยมาล่าต่อมือหลังละกันเนาะเดี๋ยวเขาไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่านะครับพี่น้องเอ้ยได้แล้วก็แยกย้ายครับผมไปไปไป